ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ พบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิม กับหนุ่มน้อยหน้ามนต์คุณผู้ให้เว้ามวนบาซานบาสันอธิพรคนเก่าเว้าสู่กันฟังครับ เมื่อนี้อธิพรมีพระดี พระขลัง พระดัง พระราคากำลัง พุ่งและพี่น้องปองไปนะครับพูดถึงพระพุทธพาณิชย์ นะครับแต่ว่าพูดถึงพุทธคุณท่านนี่ก็ บ่ธรรมดาครับ เป็นพระ เกจิ พระอรหันต์บ่ง่ายๆครับ หาแผ่นดิน ตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วร่างกายของท่านยัง บ่ เน่าบ่เปื่อยครับ นี่คือหลวงปู่หมุน ทิตะสีโร พระเกจิ ชื่อดังเทพเจ้าแห่งความโศกลาภ นะครับ ผู้ใดมีพุทธผู้ใดมี <coughs> ของขลังของเพิ่น นะครับสิเป็นเหรียญ นะครับสิเป็นพระผงนะฮะพี่น้องครับ ดี สุดยอดอีหลีพี่น้องครับกับพุทธคุณที่ เมตตา มหานิยมมหาเสน่ห์ค้าขายโชคลาภแคล้วขาดคงกระพัน นะครับวัตถุมงคลของเพิ่นไผมี <coughs> ผู้นั้น สุดยอดดีมากๆครับนี่ นำมาฝากพี่น้องป่องไป ตามหามาโดนพี่น้องครับ แล้วก็เมิดเงินบักหลาย ก็สิได้ก็สิพอ นี่คือเป็นพระ ผงนะครับรูปเหมือนรุ่นแรก นะครับ ของหลวงปู่หมุนติตสีโล สร้างออกจากวัด วัดป่าหนองหล่มจังหวัดสระแก้ว ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับเป็นพระที่ หายากครับ ราคาสงวนตัวนี้ นะครับ บ่โดนพี่น้องครับ ทะลุแสนได้แน่ อาจจะถึงแล้วกับบ่ฮู้จัก การที่ พระเครื่องนะครับของเฮา นะครับพี่น้องพระเครื่องของเฮา จะราคาแพงบ่แพงนะครับ มันอยู่ที่ ความต้องการหรือ เอาง่ายๆครับพี่น้องครับ ความพอใจ ระหว่างผู้ขายและผู้ซื้อ แต่นี่ฮะสิมาเว้าเรื่อง พระองค์นี้ก่อนพี่น้องครับเรื่องของพระองค์นี้ เป็น พระที่จัดอยู่ใน พระที่ราคา สูงครับพี่น้อง พูดถึงว่าศักดิ์ศรีก็คือเป็นพระผงรุ่นแรกนะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ พระผงรุ่นแรก อันนี้สีขาวจักหน่อยหนึ่งพี่น้องครับเพราะว่าถูกแสงไฟนะฮะแสงไฟ นะครับ ผมได้มานี่ หมดไปเยอะครับ พระองค์นี่ โอ้ยข่อยก็ได้อยากได้ครับพี่น้องป้องไปอยากได้อยากได้อาราธนาเพื่อนบอกอยากได้สักองค์ ผมไปเจอ บุคคลผู้หนึ่งนะครับก็เป็นเซียนพระ เขาเรียม เป็นรุ่นนี้นะฮะ รุ่น นางตังเขาเรียกนางตัง ของหลวงปู่หมุนเนี่ย นะครับ บอกให้เลยว่า บ่สวยปานองค์นี่ เหลี่ยมทองทองกับติตีอยู่ประมาณสัก สี่สาห้าพันนี่แหละประมาณใดเอาเอาผมตีเอามาจะอาจจะเยอะก็ดีนะพี่น้องเนาะ แบบว่าเหลี่ยมปิดนะพี่น้องครับบ่เป็นตลับ โอ้พี่น้องเอ๋ย ผมไปถามราคาเลยเปิดเจ็ดหมื่นกว่ากับแปดหมื่นเจ็ดหมื่น เจ็ดพันเจ็ดร้อยบาทบริษัทเพิ่นว่า เออ ผมก็อยากได้อะผมก็เลยอาราธนาว่าโอ้หลวงปู่ ตั้งแต่หายป่วยนี่ทุกอย่างปากหมอง เออ อยากได้หลวงปู่จักองค์หนึ่ง ผมเคยเซาพระรุ่นนี้เนี่ยพี่น้องครับ นะฮะเคยเซาพระรุ่นนี้นะครับนางตังเนี่ย พระองค์นี้นี่ที่บอกให้ว่าเป็นสีเทาเลยพี่น้องครับแต่ว่าถูกแสงไฟตรงขาวๆนี่ก็คือเป็นแป้งรองพิมพ์นะฮะดูครับพี่น้องครับ ผมก็พยายามสิ ให้พี่น้องได้ได้ได้เห็นอ่าอ่าที่ลดแสงลงมานะครับ บ่ให้ เอ่อให้ให้ประมาณจัก เอ่อ มองได้เห็นเออลดแสงลงมาได้โอเค นะครับพี่น้อง ผมเคยเซาพระรุ่นนี้นะครับ ที่ว่าเล่นสเปะสปะ นะครับสเปะสปะบ่ง่ายนะ เจอไปหลายดอกเหมือนกันครับ เจอเก้ บ่ต่ำกว่าสิบยี่สิบองค์ นะครับแต่ว่าเฮ็ดบ่คือเฮ็ดบ่บ่บ่คืออ่า ของของของหลวงปู่นะฮะพี่น้อง นะครับเดี๋ยวคือของแท้ นะครับ กาสิมีเป็นผงพุทธคุณของหลวงปู่หมุนนะฮะ แล้วก็มีเกสรดอกไม้มีว่านลอยแปดนะครับพระนี่สมบูรณ์ครับพี่น้องครับสมบูรณ์ไม่มีการแตกและบิ่นนะฮะนะครับ นะเบื้องข้างหลัง อันนี้ผม หมดไปเป็นหมื่นนะฮะ เอาง่ายๆว่าแบบตรงๆแล้วบ่อยฟังรถตะกสิบ เขาเปิดไว้ ราคาหลักแพงอยู่หลายหมื่นอยู่ นะครับบ่มีบ่มีครับบ่มี มีแต่ซองครับ นะครับไม่มีกรอบไม่มีอะไรนะฮะ นะครับ ดูยันนะครับพี่น้องครับ ความสวยงามนะครับ นะฮะ ความภูมิใจนะครับพี่น้องครับอยากได้อดเข่า มีเงินในกระเป๋าอยู่สองหมื่น นะพี่น้อง อ่า สองหมื่น เออ เอ่อก็ กับมีการเล่นพระก็มีการจิ้ม คือเขาต้องการจะได้ของเขาก็ธรรมดาครับก็ขี่แพะไล่เขาเลย เออ แต่ว่าราคาสูงกว่านี้นะครับ เดี๋ยวนี้นะฮะพี่น้องครับ สภาพจังสี่เดี๋ยวสภาพแชมป์ครับพี่น้องครับ ก็ โดนเข้าไปคักๆก็ต่อรองครับพี่น้องครับต่อรองก็สิได้ ครับต่อรองแบบอยากได้ครับอยากได้เพราะว่าผมชอบ อยากได้อ่าพระรุ่นนี้ ถ้าว่าไปเซากับเซียนสายตรงนี่ก็ น่าจะราคา หลายตังค์ครับสภาพจังสีนะ ออกเป็นสีเทาเลยครับพี่น้องครับ ความคมชัด ที่ตรงเป็น อ่า ขออนุญาตนะพี่น้องได้ขออนุญาตจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยว ขอ ไม่จิ้มจักบาทก่อนนะครับอืม ลงแล้วก็รู้สึกว่า นะครับเดี๋ยวสิบคมชัด บอกกันไปจ้าจริงจุ้ยกันไปพี่น้องป้องไปครับ บ่ต้องไปซีเรียสเรื่องของราคาแต่ว่าผมก็ อ่านี่ฮะพี่น้องครับ ตรงที่มันเป็น ภาพตรงนี้เนาะ ที่เป็นขาวๆเนี่ยเป็นแป้งรองพิมพ์ครับ แต่ว่าเฮา ก่อนสิเบิ่งครับพี่น้องครับให้สังเกต ต้องจำให้ได้ครับจำหน้าหลวงปู่ให้ได้ก่อน อ่า นะครับจำหน้าหลวงปู่ให้ได้ก่อน นะครับอันนี้บอกครับเบิ่งคาบแป้งนะครับสภาพกิฟครับ สภาพเดิมๆครับสภาพกิฟ เห็นไหมครับหน้าหลวงปู่ เส้นผมต้องคมครับ นะฮะเส้นผมต้องคม นี่แหละมันบ่มีอุปกรณ์คือเพิ่นนี่แหละมันก็เลยเฮ็ดยากเห็นบ่ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับอ่ามันถูกแขงเงาเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามมากครับพระองค์นี้ผมบอกว่า ระ ระดับแชมป์นะฮะถ้าเขาประกวดนะครับ บ่มีบินบ่มีหยังครับคราบเดิมๆนะฮะเขาเก็บไปอย่างดี นะครับ เก็บไปอย่างดีเขาก็ คนทั้งพื้นละครับ ศรีสะเกษคนทั้ง นี่แหละฮะทั้ง บ้านเขาทั้งพุ่นนะฮะแต่ว่าพระนี่ออก สระแก้วอาจจะใกล้ๆกันเพราะผมบ่ฮู้จักเนาะ ไปหากันได้ เพราะหลวงพ่อเพิ่นนี่สร้างพระนี่มีทั้งหมด เอาง่ายๆนะที่เฮาฮู้จักกันก็มีพระอ่าก็มีวัดสับลำไย นะครับ ยุงเทพคือวัดสับลำไยนี่คือนะ นะครับ เบิ่งครับ เบิ่งคาบ นะฮะเบิ่งคาบ เอ่อของ คาบน้ำมนต์คาบไข่ของเพิ่นนะฮะนะครับ สวยงามจริงๆนะฮะ เบื้องพื้นเหรียญนะฮะเออว่าเป็นพื้นเหรียญพื้นพระ นะครับพี่น้องผมจะให้พี่น้องเบิ่งนะฮะ มือข่อยกระชั้นชันเนาะ นี่ นี่ครับ ให้พี่น้องสังเกต ตรงทั้งนี้นะครับที่มีเส้น นะฮะตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับบางๆเลยฮะ พื้นตรงจะมีเส้นนะครับ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ มีเส้น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะเส้น อ่าอ่าเส้นบางๆนี่ครับ นี่ป่ะครับ จีดจีดเลยครับเห็นบ่ครับ ให้สังเกตนะครับพี่น้องครับ ตรงมีทุกองค์นะฮะ เพราะว่าเป็นบล็อก เกิดมาจากบล็อกขางพี่กับซิมีนะซิมีเส้น เส้นบางๆนะครับพี่น้อง นะครับ เห็นไหมครับ เบื้องเนื้อหาพี่น้องครับ ดูเนื้อหา ผมเจอมาเฮ็ดยังบ่บ่ บ่เนียนบันไดนะครับแต่ว่าเนื้อหาของพระตรงมี นะครับพี่น้องให้สังเกตลูกประคำนะครับพี่น้องครับ นะลูกประคำเนี่ยตรงเด้งตรงกลมนะฮะเห็นบ่ครับ นี่ตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงเด้งขึ้นมาเลยครับ ตรงมือของเอ่อหลวงพ่อนะฮะที่ อ่ามือทับกันอยู่เห็นบ่ครับ ไอ้ตัวเห็นไหมไปเป็นเม็ดกลุ่มๆนะครับเห็นมาต้องเด้งขึ้นมาเลยครับ ให้สังเกตให้ดีแล้วก็ริ้วแขนเนี่ยพี่น้องครับเห็นป่ะครับ เนี่ยฮะเป็นแท่งนะ จดตรงนี้เลยฮะขึ้นมาเบิ่งให้ดีครับพี่น้อง ผมเพิ่งได้มา เมื่อวานครับ ได้กับอ้ายเพิ่นขอแบ่ง นะครับขอแบ่งอยากได้เอาไปใส่ อ่าเพิ่นเปิดไปแพงครับ ผมเอาไปให้เพิ่นเบิ่ง พระของผมผมชอบอ่า อยากได้รุ่นนี้ นะครับ เสียเงินบ่พอพี่น้องครับ ผม เสียพระพร้อมนะ ผมเสียพระหลวงปู่หมุน รุ่นมังกรคู่นะครับเหรียญทองแดงไปหนึ่งเหรียญ สมเด็จ อีกองค์หนึ่ง วัดระฆัง นะครับ พูดถึงว่าคือกาแหลก สมเด็จระฆังเป็นยุคปลายๆนะฮะ เป็นเอ่อที่ที่แลกกับเพิ่นไปคือเขาต้องการอยากจะ ตีราคาพระเขาได้ขึ้นนะพี่น้องครับเอาง่ายๆนะพี่น้องเนาะ นะครับ เป็นเรื่องธรรมดา เห็นไหมครับ ความสวยงาม ตรงนี้จะเป็นหลวงปู่หมุนนี่พี่น้องต้องเบิ่งตัวหนังสือสังเกตตัวหนังสือนะครับไอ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 ตัวหนังสือต้องเป็นสีเด้อพี่น้องครับนะฮะนะครับตีตีตะซีโลตีตะซีโลนะฮะพี่น้องครับให้เบิ่งไอพี่น้องเบิ่งเอ่อตังนะครับตังตรงคมนะฮะตังตรงคมนะครับเห็นป่ะครับเห็นป่ะครับตังตรงคมเป็นเหลี่ยมนะฮะเป็นสันให้สังเกตตรงนี้นะพี่น้องครับนะฮะตรงนี้นะครับพี่น้องนะฮะตรงนี้เป็นสันนะฮะเนี่ยขีดมาครับเป็นแท่งเป็นหักเหลี่ยมนะครับนะฮะมาตัวนี้อีกนะฮะเห็นป่ะครับสีเบื้องยากจักหน่อยครับสีขาวจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับให้สังเกตตรงเท้าหลวงครับหลวงปู่หรือตีนหลวงปู่แหละครับสีมีมิตินะครับพี่น้องครับพลิกเบิ้งครับเห็นป่ะครับพลิกอยู่ตรงนี้ครับของเก่งเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้องครับนะฮะเป็นเส้นนะครับผมอยากจะเห็นเห็นลายก็ดีแต่ว่าเห็นป่ะครับพี่น้องสังเกตเนี่ยไม่ได้มีเนื้อเกินเห็นป่ะครับนี่คือคาบคาบของเอ่อเขาเรียกตะม่นบอกเพราะว่าขันน้ำลงขันน้ำมนต์บอกผมก็บ่ฮู้นะเห็นเขาบอกนะแต่เรื่องพุทธคุณนี่เรื่องค้าเรื่องขายนะพี่น้องครับเป็นเรื่องดีมากนะฮะเรื่องโชคลาภเห็นป่ะครับพี่น้องตัวนี้มันจะมีเนื้อเกินนะครับใต้เท้าใต้ของพี่น้องของหลวงปู่เห็นป่ะครับอ่าเห็นไหมฮะครับจะนุ่นขึ้นมาครับต้องสังเกตของเกยังยังยังบ่ละเอียดครับแต่ว่าต้องเบิ่งด้านสิมีเส้นขนแมวนะครับบางๆอยู่ตรงนี้นะพี่น้องครับอยู่ตรงที่สระหลวงปู่เนี่ยฮะนะครับเบิ่งให้ดีนะครับคือมองเห็นแต่นี่จะมีขาบแป้งนี่ฮะระยับเลยครับขาบแป้งรองพิมพ์พระองค์นี้นะครับถ้าประกวดติดแท้ครับเนี่ยเห็นไหมครับเป็นเม็ดแร่เม็ดยางของเพิ่นเนาะนะครับความสวยงามพี่น้องครับความศักดิ์สิทธิ์ความสวยงามบอกผู้ใดบ่ได้หรอกครับว่าเอ่อไอเป็นจังไดเรื่องพุทธคุณไผที่มีวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนนะครับสิฮู้สิเจอทุกคนผมก็เจอเจอแบบไหนอาทิตย์พรเจอแต่ก่อนผมป่วยครับพี่น้องนะครับป่วยกับอาราธนานะครับบอกว่าอยากหายป่วยอ่าหลวงปู่สันสีนะป่วยโดนแล้วอ่ ป่วยบ่พอมาเจอคืออันช่วงโควิดนำเห็นบ่ครับ แย่เลยชีวิตเจ้าของก็เลยอ่าตะกี้ผมก็เรียนพระแต่ว่าเรียนเป็นทั้งเบญจะพระกรุพระหยังพระสมเด็จ แต่มาหูจักหลวงปู่อ่าปู่มุนเนี่ย นะครับ ก็คือในคลิปได้หยัง นะครับก็เลย อ่ามา ลองใส่เบิงนะครับนะครับมาลอง มาเบิงประวัติของท่าน เป็นประวัติที่น่าทึ่งนะครับ เขาไปเบิ่งประวัติเนาะ ของหลวงปู่ท่านท่าน เกิดในสมัยรัชกาลที่ห้า นะครับสี่ห้า ท่านมรณภาพปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับ ในอายุ หนึ่งร้อยเก้าปีนะครับ พระองค์นี้เป็น รุ่นแรกนะครับเป็นพระผงนั่งตั่งรุ่นแรก ผงพุทธคุณรุ่นแรกนะครับพี่น้อง นะฮะ ผมจะเห็นบ่ครับเห็นเส้นบ่ครับพี่น้องครับนะครับอยู่ใต้ผืนตรงนี้นะครับพี่น้องเป็น เส้นขนแมวเนี่ยเห็นบ่ครับจิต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 นะครับตรงนี้นะครับ นะฮะบางๆแต่คมครับแล้วก็ตรงนี้ฮะตรง ตรง เนี่ยฮะหลวงปู่เนี่ยสิมีเศษอีก นะครับ สังเกตดีๆนะครับพี่น้องนะฮะ ก็จะเป็นการเบื้องยากก็เพราะจะเป็นพวก แป้งลงแบบพิมพ์นะฮะพี่น้องแล้วก็มีมูลสารของท่าน อาจจะมีเห็นบ่ครับ ไปสังเกตนะครับความสวยงามสวยจริงๆนะครับพระองค์นี้มีคน อยากได้หลายอยู่นะครับ ทั้งพุ่น เขาถามผม คือกล้าเอาไอทิศเพิ่นมา ผมเยือกสุดท้ายครับ เออ บ่ได้กินเขาก็บ่ได้กินเขาแล้วครับ จกเลยครับ ผมสิเอาพี่น้องป้องไปฟังว่า โอกาส โอกาสคนเฮานี่บ่แม่นว่าสิมา ได้หลายครั้ง นะครับเพราะว่า พระรุ่นนี้นะครับ สภาพจังซี่ครับ ดีบ่ดีทะลุแสน นะฮะ ถ้าว่าความต้องการของคนนะครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับ สวยงามจริงๆนะเบิ่งเบิ่งหน้าหลวงปู่ต้องจำหน้าหลวงปู่ได้นะครับพี่น้องครับ ต้องต้องต้องพยายามจำหน้าหลวงปู่ก่อน นะครับ เบิ่งขาบเดิมๆครับพี่น้องครับผมภูมิใจว่าเดิมๆเลยฮะ นะฮะ นะฮะเบิ่งข้างๆเบิ่งข้างๆนะครับพี่น้องก็สิมีเส้นๆนะ นะครับก็คือเป็นบล็อกนะครับพี่น้องครับเป็นบล็อกครับสวยงามมากจริงระยิบระยับเลยพี่น้องครับ มุนสารนะครับพี่น้อง ภูมิใจหลาย นะครับนี่อาจจะเป็นการตัดหรือจังใดเป็นบล็อกจังใดเบื้องด้านหลังนะฮะ นะด้านหลัง เพราะว่าพระรุ่นนี้สิมีผสมเกศาของหลวงปู่แต่ว่าของผมนี่มัน ยังบ่ได้ไปกระเทาะอีหยังอาจจะว่าได้เห็น ข้างบนก็นี่บ่ครับพี่น้อง วัดป่าหนองหล่ม นะครับ เบื้องยันครับพี่น้องยันตรงโอ้โหตรง ชัดเจนพี่น้องครับลึกชัดเจนเห็นไหมฮะเป็นการปั๊มลงไปครับ นะลึกชัดเจนเลยนะครับสวยงามมากนะ อันนี้น่าจะเป็น ดอกไม้ นะครับ ดอกไม้ที่อาจจะลง ขันน้ำมนต์หรือผมก็บ่ฮู้จักกันนะครับ เห็นบ่ครับ อำเภอวัฒนานครนี่ยังแบบ พระองค์นี้บ่ได้สีขาวเลยครับพี่น้องครับเป็นสีเทา นะครับพี่น้อง สีเทานะครับจังหวัดสระแก้วนะครับประมาณนี้นะ ลึกนะครับ เหมือนกับมูลสาร ภูมิใจหลายครับ เสียไปครับบ่เป็นอย่างไรครับ เขาได้สิ่งที่เขาต้องการ อันนี้เป็น พระผง รูปเหมือน นางนางตังนะครับ รุ่นแรก ศักดิ์ศรีคือองค์คือรุ่นแรกนะฮะ ของพระผง นะครับแล้วก็พระ พระผงนะฮะ มีผงพุทธคุณนะฮะ ปัทมังอิติเสก็จะผงพุทธคุณของหลวงปู่แหละพี่น้องครับ อาจจะมีผสม เล็กน้ำพี่บอผมกับบ่ฮู้จักเห็นบ่ครับพี่น้องต้องเบิ่งนะฮะ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ฮะเป็นเม็ดแล้วฮะเม็ดไข่ปลา เบิ่งคักๆนะครับ เบิ่งนะฮะ สวยงามจริงๆพระนี่สภาพเดิมๆนะพี่น้องครับ และสภาพคมกริบเลยฮะ นะครับแล้วก็ ถ้าประกวดเนี่ยผมบอกว่าแชมป์ครับ องค์แชมป์นะฮะ นะครับ ดูสิครับความคมชัด นะฮะ ให้พี่น้องสังเกตปักค่ำของหลวงปู่นี่ต้องคมนะพี่น้องครับเด้งขึ้นมาเลยครับแต่ว่านี่มันสิเบิ่งยากหน่อยนึง นะฮะเห็นไหมครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยครับ ตรงนี้ก็เด้งขึ้นมาเลยครับพี่น้องครับเนี่ยเนี่ย ปักค่ำหลวงปู่จับอยู่เนี่ยนะครับ เบิ่งเท้าหลวงปู่เนาะพี่น้องครับเบิ่งครับเบิ่งเสร็จ เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมฮะ พยายามให้พี่น้องเบิ่งไปได้เบิ่งเพราะว่า ใส่โทรศัพท์เครื่องเดียวเฮ็ด นะครับพี่น้องเห็นไหมครับมูลสาร พระต้องมีมูลสารผมเจอเลย เอาง่ายๆว่าพี่น้องครับว่าขนาดว่าเป็นดวงเศรษฐีนะองค์เล็กนะครับ เหนือกต้องคล้ายๆกันเป็นองค์คู่เลยนะฮะตอนนี้เป็นองค์คู่เลย ดวงเศรษฐีนี่ครับบ่เป็นถูกๆนะฮะ สีเก้สีแพงผมไปเจอองค์เก้ๆก็ยังหมดสองหมื่นกว่านะฮะ แต่องค์เนี้ยผมหมดเงินไป เอาตรงนะฮะ สองหมื่น นะครับพระอีกสององค์ ตีพระไปอีกก็ ถ้าเป็นมังกรคู่เนี่ยก็หมื่นกว่านะฮะ สวยๆนะครับผมนี่ ตรงผมนี่ตัด ตัดเชือกเต็มนะครับ นะฮะตัดเชือกเต็มตัดเชือกไขว้นะฮะ โคตรเต็ม เต็มดวงเลยสวยงามมากไม่ได้ใช้เลยอันนี้ก็ตีไว้สัก ตีภาคไปอีกผมบอกว่าพระองค์นี่ผม กับวัดระฆังองค์นั้นก็ นะครับในวัดระฆังองค์นั้นก็จะเป็นพิมพ์ เอ่อเขาเรียกว่าพิมพ์ พระแก้วใสนะเนื้อขาวนะครับ เป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์เอาง่ายๆว่าพระองค์นี้ผมเป็นแสนนะ หลายก็แสนนะครับบวกตกนะครับตีเป็นราคาของพระน้ำนะ แต่เขาอยากได้ เขาบอกว่าถ้าบ่ให้เขาก็บ่เอา อ่า ธรรมดาแหละครับพี่น้องครับ ความต้องการของคนเฮา เออเขาอยากได้ เออ ผมก็เลยต้อง ย่อม เสียภาราคาแพงๆไป พร้อมตลับ ตลับเงินนะตลับสมเด็จนะฮะตลับนี่ก็ตีไปหลายพันนะพี่น้องครับ ตลับตัดนะ คือต้องการอยากได้ นะครับพี่น้อง เออบ่แค่บ่แค่ผู้อื่นสิว่าจังใดก็สร้าง ก็ถามผมว่าเป็นหยังคือกล้า เอาหมู่เจ้าคือบ่กล้าแพงบ่ซั่นอ่าหมู่เจ้าเรียนแต่ของบ่แม่น หมู่เจ้าก็จะเจอแต่ของบ่แม่นนั่นล่ะมันแตกต่างกันนะพี่น้องปองไปนะครับ ของใช่ก็ไม่ใช่อ่ะ แม่นบ่ล่ะ เออเฮาตีกอบหลุมใดล่ะ ตีกอบ หลุมละร้อยตี ยากครับจะได้หลุมละล้าน มันเป็นเรื่องธรรมดานะเบิ่งครับ พระคุณภาพเบิ่งเส้นผมเส้นเกศาผมเพิ่น นะฮะ ผมหลวงปู่เนี่ยโอ้เป็นเส้นเป็นเส้นเลยครับแต่ซองดีๆนะ นี่สีเทาเลยครับ สีท็อปเลย นะครับ สวยงามมากจริงๆครับคมกริบเลยล่ะ แต่ว่าโทรศัพท์ของผมมันอาจจะสะท้อนนะครับ เบื้องเหลี่ยม ให้ดูนะครับ ให้ดูเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องไปศึกษา ถ้าอยากได้นะครับหลวงปู่หมุนเนี่ยไปบูชารัตนาขึ้นข้อนะพี่น้องปองไปขอ ให้พี่น้องปองไปนี่ เศร้าหากับ สายตรงเขานะฮะพี่น้องครับยันเขาเนี่ย สวยงามมากเลย นะครับสายตรงเขานะฮะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับเบิ่งรับชมนะ นะครับสายตรงเขาครับที่เขารับประกัน พอหลวงปู่หมุนนี่ ปลอมคือครับ แต่องค์นี้แท้ ล้านเปอร์เซ็นต์นั่นผมประกล้าหรอก นะครับสวยงามมากครับพี่น้องครับ พี่น้องชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วกดไลค์กดแชร์นำก็แล้วกันสวยครับองค์นี้ สภาพ เดิมๆนะครับแชมป์นะให้บอกครับโอ้ยนะครับ เมื่อคืนนี่ฝันดีดีเมื่อคืนนี่หลวงปู่มาอยู่น้ำ นะครับ ของของเราคือของของเรา เห็นไหมครับพี่น้อง นะครับหลวงปู่หมุนติตะสีโลทิตะสีโลนะครับ เทพเจ้าแห่งความโชคลาภ ผู้ใดไปใส่ค้าขายก็ จะเลื่อนรุ่งเรื่องนะพี่น้องครับเบิ้งครับเบิ้งหน้าตานะครับเอาขอบคุณนะครับทุกกำลังใจขอบคุณทุก ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับเบิ้งนะครับ กับช่วงของรายการบอกสู่กันฟังมีอย่างครับก็มา แบ่งปันพี่น้องผมบ่ได้มาโอมาอวดว่าเป็นหนึ่งผู้อื่นเขามีหลายกับผมพี่น้องครับแต่ว่าเฮาเพิ่งได้ ถ้าไปเซาพระองค์นี้ก็สายตรงเขาก็คงจะสภาพนี้ก็คงประมาณหลายหมื่นนะฮะเนี่ย หาหมื่นบ่อยู่แล้วครับเจ็ดแปดหมื่นก็นะครับ ดีบ่ดีทะลุแสนนะ พระองค์นี้นะครับไม่ใช่พระองค์นี้นะครับพระรุ่นนี้ เหมือนกับองค์นี้ นะครับ อนาคต ต้องมีทะลุล้านแน่นอนนะครับ นะครับอ่ะ จากลากันไปก็ ขอบุญบารมีนะครับของพระเดชพระคุณ หลวงปู่หมุนทิตสีโลนะครับเทพเจ้าแห่ง ความโชคลาภ ความร่ำรวยนะครับ บุญเงินบุญทอง อ่า จงดลบันดาลทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งรับชมนะครับจนมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยค้าขายกันร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา อ่ะให้พี่น้องปองไปกับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับเบิ่งรับชมครับผมบ่ได้ชวนพี่น้องปองไปมางมง่ายนะครับมันเป็นความเชื่อแต่ละบุคคล ถ้า บ่เห็นกับตาผมก็บ่เชื่อคือกัน นะครับพี่น้องเนาะเอาคลิปหน้าพ้อกันไหมครับ นะครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันไหม นะครับ กับไอที่พ่อซีมี่อย่างมาให้พี่น้องปองไปได้เบิ่งกันคลิปนี้ก็ ลำลาพี่น้องปองไปไปซะก่อน พ้อกันนะครับ ในคลิปหน้า ขอท่านมีความสุขนะครับแล้วก็ สุขภาพดีสุขผู้สุขคนบุญบารมีหลวงปู่หมุนนะครับคุ้มครองทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ